สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life ในครั้งนี้นะครับ จะมาพูดถึง Miracle ของนางสาวอาทิตา เขามี Miracle ในช่วงปลายปี ห้าสี่
ใช่ค่ะ
ช่วงวิกฤตน้ำท่วมนะครับ ไหนเธอมาเล่าให้ฟังหน่อยว่า เธอเป็นคนจังหวัดอะไรอยู่ที่ไหน ช่วงน้ำท่วม
ค่ะหนูก็เป็นคนจังหวัดอยุธยาค่ะ
เป็นจังหวัดอยุธยาอยู่ในเมืองป่ะหรือว่า
อยู่ในเมืองเลยค่ะตัวเมือง
อ่าอยู่ในเมืองช่วงช่วงนั้นน้ำท่วมไหมไอตัวเมืองเนี่ย
ตัวเมืองตอนนั้นก็ยังท่วมไม่มากอะค่ะ
อ่าแล้วทำทำไงบ้างช่วงที่น้ำกำลังจะมาท่วมเนี่ยที่บ้านทำยังไงบ้าง
แต่ ที่บ้านก็เตรียมค่ะเตรียมไปซื้อพวกอิฐอะไรเงี้ยค่ะมามาก่อกั้นไว้เตรียมไว้ก่อนแต่ว่าเพราะว่าน้ำมันยังขึ้นไม่เยอะ
อืม อืม
ก็ป้องกันไว้ก่อนค่ะ
อืมแล้วยังไงต่อต่อมาน้ำมาเยอะ
ต่อมาน้ำมันมาประมาณสองวันอะมันก็ขึ้นมาเยอะมากค่ะ
อ่าแล้วทำไง
คือไออิฐที่ก่อไว้อะน้ำมันก็ซึมผ่านเลยคือไม่มีประโยชน์เลยที่
เออ
ที่ก่อไว้ค่ะ
เออ
น้ำมันซึมเข้าบ้านค่อยๆซึมค่อยๆซึมจนสุดท้ายมันอยู่ไม่ได้ค่ะก็ต้องออกมา
อ่าแล้วพ่อก็ไปขับรถไปฝากไว้ที่ไหนก่อนช่วงแรก
ตอนแรกออกมาค่ะมาอยู่ที่คอนโดคิดว่ามันมันสูงดีค่ะก็ไปอยู่คอนโดแถวอยุธยานี่แหละอ่า
อ่า
คิดว่ามันจะพ้นแต่สุดท้ายมันน้ำมันก็ตามมาที่คอนโดด้วยอะ
อ่าแล้วทำไงต่อพอมา
ตามมาที่คอนโดแล้วทีนี้เจ้าของคอนโดเขาบอกว่าต้องอยู่ไม่ได้แล้วนะต้องตัดน้ำตัดไฟอะไรอย่างนี้ให้รีบอพยพออกจากจังหวัด
อืมอันนี้ยังไม่ใช่ miracle ของเขานะครับแค่เพียงพูดเท้าความก่อนที่จะถึงจุด miracle อ่ะตามนั้นไฟเสร็จแล้วให้ออกจากจังหวัดแล้วทำไงต่อ
ใช่ตอนนั้นในใจเราก็คิดว่าเอ้ยจะไปอยู่ไหนดี
อืม
ทีนี้พ่อก็เออ ก็เอารถเอารถที่จอดไว้ที่จอดหลบน้ำไว้ที่ศาลากลางค่ะต้องรีบเอากลับมาเพื่อจะมาขนของแล้วก็หนีไปค่ะ
อ่าเอ้ยแล้วยังยังขับรถจากศาลากลางมาที่คอนโดได้อยู่ถูกป่ะ
ขับไม่ได้แล้วค่ะ
เอาขับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วขาขาไปอ่ะขาไปได้แล้วขากลับอะกลับไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอก ขาไปอ่าขากลับที่จะมาเอาของเนี่ย
ขากลับน้ำเต็มคอนโดแล้วค่ะเข้าไม่ได้
อ่า ก็เข้าไม่ได้อ่าแล้วทำไงคราวนี้จะเอาของหนีไปแล้วจะไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วแล้วรถก็ขับไม่ได้แล้วทำไงต่อ
ใช่ค่ะก็พ่อกับพี่ชายก็ไปเอารถใช่ไหมคะก็เหลือแต่หนูกับแม่ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
ก็เก็บของในคอนโดเก็บของทุกอย่างเลยมันของที่เราซื้อตุนไว้อะเก็บไปก็เก็บไม่หมด พวกข้าวสารอะไรเงี้ยก็ทิ้งไว้อย่างนั้นอะเอาแค่ที่เราเอาเอาไปได้ค่ะ
อ่า
ค่ะพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็แบกไปใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าแบกไปเต็มไม้เต็มมืออะค่ะ
แล้ว
ก็
พี่ชายกับพ่ออยู่ที่รถก็ไม่ได้มาช่วยเรายก
ใช่ไม่ได้ไปเอารถอะค่ะคือ
อ่า
ไปเอารถมันก็ยากแล้วค่ะ
อ่าอ่า
คือเขาไม่รู้เขาไปเขาเขาไปกันยังไง
อ่าอ่าส่วนเธอก็มีหน้าที่
ส่วนหนูก็มีหน้าที่เก็บของ
อ่าเก็บของ
แล้วก็เตรียมขนของไป
เตรียมขนของอ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ก็พ่อโทรบอกว่า เออทางเข้าคอนโดอะเอารถเข้ามาไม่ได้แล้ว
ก็คือจะต้องเป็นภาระของเธอกับแม่แล้ว
ใช่ ที่ต้องแบกเข้ามา
อ่ะแล้วพ่อไม่คิดว่าจะเดินเข้ามาช่วยถือเหรอ
พ่อเข้ามาช่วยไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าถนนข้างหน้าคือ น้ำมันสูงอ่ะแล้วแบบว่ารถเข้าไม่ได้เลยค่ะถนนมัน
ไม่ใช่พ่อก็ควรจะต้องเดินเข้าไปอะ
พ่ออยู่ไกลมาก กลับมาไม่ได้
แต่เธอสามารถเดินไปหาพ่อได้
คือหนูเดินไป ออกถนนใหญ่ค่ะได้แล้วหนูก็ต่อรถไปอีก
อ๋อ
ต่อรถไปหาพ่อ
อ๋อโอเค แต่เธอสามารถเดินทางไปได้แต่ต้องไปต่อรถข้างนอกเพื่อไปหาพ่ออ่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เธอกับแม่ทำยังไงบ้าง
หนูกับแม่ก็ ก็หนูก็
ต้องรับผิดชอบยกของเนี่ย
ใช่เห็นแม่แบบอายุมากแล้วหนูก็
แม่เธออายุมากแล้วด้วย
ใช่ใช่อายุมากค่ะหนูก็สงสารแม่แต่ก็ก็ต้องช่วยกันนะคะตอนนั้นอ่ะ หนูก็แบกของมากกว่าแม่ค่ะ
อ่า
ก็แบกมีกระเป๋ามีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อืม
ค่ะก็มัดมัดมัดไปพวกไม้แขวนเสื้อแล้วก็มัดใส่กระเป๋าไปอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็ แบกจากชั้นสี่คอนโดอยู่ชั้นสี่ค่ะ ชั้นสี่ลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็ต้อง เดินเดินฝ่าน้ำจากหน้าคอนโดอะไปถึงถนนนะคะ
อืม
แล้ว
ระยะทางเท่าไหร่ จากหน้าคอนโดไปถนนเนี่ย
ประมาณ
กิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ
อ่าประมาณกิโลหนึ่งต้องยกของด้วยสัมภาระด้วย
ใช่แล้วก็
แล้วเธอยกหนักกว่าแม่ของเธอป่ะ
ยกหนักกว่าค่ะ
เพราะแม่เธอแก่
ใช่
<laughs> เธอยกหนักแล้วยังไงต่อ
แล้วก็เดินสวนน้ำอะค่ะ
อืมน้ำเชี่ยวไหม
สวนกระแสน้ำน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยวอ่ะ
ค่ะเพราะน้ำมันกำลังไหลเข้ามาเลย
อืม
แล้วทีนี้มันมันก็เสียวแบบว่าเออมีไฟรั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เสียวแต่มันก็ต้องเดินไปค่ะเพราะว่า
อืมใช่ใช่ใช่
มันมีทางเลือกทางเดียว
อ่า
ก็คือต้องเดินไป
แล้วมีคนเขาเดินร่วมกับเราด้วยป่ะตอนที่เดิน
มีค่ะมีพวกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าดูดก็ดูดหมดนะนะ
ใช่แต่เขามีเรือค่ะแต่ว่า มันเต็มอ่ะเรือมันเต็มหมด
อ่า แล้วไงอีก
แล้วก็พอหนูก็เดิน
ไปถึงถนนละ
ถึงถนนแล้ว
เออ หนึ่งกิโล
ทีนี้
จากคอนโดไปถึงถนนหนึ่งกิโลถึงตรงนั้นแล้วแล้วยังไงต่อ
ใช่ ถึงนั้นแล้วก็
นะเหนื่อยไหมเดินไปหนึ่งกิโล
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะมันหนักไม่
เหนื่อย
ก็แล้วทีนี้ก็ต้องไปหารถนะคะไปโบกรถคนที่ คนที่เขาแบบผ่านไปอะแถวนั้นอะ โบกขออาศัยไปด้วยไปลงที่ที่พ่ออยู่อะค่ะ
อืมเขาให้ไปป่ะ
เขาก็ให้ไปอะค่ะ
อืม
คือคนไม่รู้จักกันอะแต่ว่า
อืม อันนี้ถือเป็น miracle ส่วนหนึ่งนะที่แบบว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะขอความช่วยเหลือกับคนที่เราไม่รู้จักแต่ว่าในช่วงวิกฤตตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็มีน้ำใจช่วยเหลือกันได้หมดเลยใช่ไหมเห็นหน้ากันก็ช่วยกันเออ แล้วไงอีกนั่งรถเข้าไป ไปหาพ่อ
นั่งรถเขาไปแล้วก็พอสุดท้ายก็ยังไม่ทันถึงพ่ออะค่ะเขาก็ไปคนละเส้นทางกับเราเขาก็เลยสอบเออส่งจอดให้เราลงตรงนี้แล้วก็เออขอบใจเขาอะไรอย่างงี้ขอบคุณอะไรอย่างงี้ จอดบนสะพานนะคะต้องเดินจากสะพานลงมาที่ถนนอีก
แล้วก็ <laughs> อ่าเพราะว่ารถมันลงมันไปไม่ได้น้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ค่ะไปไม่ได้ค่ะ
แต่เธอก็จะต้องเดินทางกับแม่สองคนอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เดินลงมาจากสะพานแล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยเดินข้ามฟากไปอีก
อ่า
แล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยไปกว่าจะถึงพ่อเขาก็เป็นระยะเวลานาน
หลายหลายกิโลไหมจากที่เขาปล่อยลงแล้วเธอจะต้องเดินไปหาพ่อเนี่ยสักห้ากิโลถึงไหม
ประมาณห้ากิโลค่ะ
ประมาณห้ากิโลนะครับแล้วก็สัมภาระนี่ก็หนักประมาณสักหกกิโลได้ที่เธอจะต้องรับผิดชอบในการถือไปในช่วงที่วิกฤตมากเลยจะต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะแต่ละคนในเขตแถวนั้นก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันหมดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ มากค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้สิ่งที่เธอถือมันได้ถึงห้ากิโลหกกิโลด้วยน้ำหนักที่เธอแบกรับประมาณหกกิโลด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น miracle แล้วที่เธอไม่คิดว่าเธอจะถือมันได้ขนาดนี้แต่ด้วยวิกฤตที่มันมีความจำเป็นมากนะมันก็เลยทำเป็นให้เราต้องทำแล้วเราก็ทำมันได้อีกสรุปแล้วเรื่องนี้
ใช่
miracle อะไรครับเนี่ย miracle เรื่องที่หนึ่งก็คือช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยคนไทยก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ
เห็นความช่วยเหลือกันเต็มถนนไปหมด
เห็นค่ะเห็นค่ะคนไม่รู้จักกันหรือคนรู้จักกันเนี่ยค่ะก็ต่างมีความแบบมีน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะช่วยเหลือ
อืม
กันเป็นภาพที่ไม่ไม่ค่อยไม่เคยเห็นนะคะ
แล้วเธออยากเห็นบ่อยๆครับภาพนี้
<laughs> อยากเห็นค่ะแต่ไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้
<laughs> อันนี้คือ miracle ก็คือคนช่วยเหลือกันนะ
ใช่
อืมอีก miracle หนึ่งก็คือเธอสามารถเดินด้วยน้ำหนักหลายหลายกิโลที่เธอต้องถืออยู่ด้วยระยะทางที่หลายกิโลเมตรด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็น miracle อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าปกติก็เป็นคนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ค่ะยกอะไรไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่พอมาเจอเรื่องเนี้ยมันมันจวนตัวจริงๆอะค่ะก็ก็ตกใจเหมือนกันว่าตัวเองทำได้ไง
อ๋อนี่ตกใจว่าตัวเองทำได้ยังไงผมว่าจริงๆมันมี
ตกใจ ค่ะ
miracle อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยส่วนตัวของผมอะ
ไม่ใช่
miracle ก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันไม่น่ามาท่วมอะ <laughs> มันท่วมได้มันเป็น miracle มากเลยนะแล้วมันก็นานๆท่วมทีนะมันหลายหลายสิบปีตอนนั้นผมเด็กๆก็ท่วมครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้นะ
อ่า
เราไม่เคยคิดว่ามันจะมาท่วมได้ไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยถือเป็น miracle ของคนไทยทั้งประเทศเลยอะใช่ป่ะ
ค่ะมันส่งผลกระทบทั้งประเทศเลย
อันนี้จะเป็น miracle เออทั้งประเทศเลยแต่ว่าในปีนี้ปีห้าห้า
ค่ะ
รอดตายแล้วไม่ท่วมนะครับและนี่นะครับก็คือ miracle ของนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมนะครับ